หลายคนถามว่าถ้าทำงานประจำแล้วเราจะทำ TikTok ได้อย่างไรนะครับผมคำตอบเลยครับเราใช้เวลาแค่ประมาณวันละ สองถึงสาม ชั่วโมงเท่านั้นนะครับในการทำ TikTok ครับเพื่อนๆอยากหารายได้ผ่าน TikTok โดยการเป็น TikTok Shop Creator นะครับผมหรือว่าหารายได้จาก Affiliate Marketing บน TikTok นะครับป๋าวีอยากให้เพื่อนๆแบ่งเวลาเป็น สาม ส่วนครับผมส่วนที่หนึ่งนะครับคือส่วนเตรียมงานเตรียมแผนการนะครับผมเราอาจใช้เวลาตอนคืนก่อนเข้านอนนะครับประมาณสักครึ่งชั่วโมงถึง หนึ่ง ชั่วโมงครับผม list มาเลยนะครับว่าวันพรุ่งนี้เราอยากถ่ายทำวิดีโออะไรนะครับแล้วในวิดีโอนั้นๆมีเนื้อหาอย่างไรนะครับเราเขียนเป็นนาทีได้ยิ่งดีนะครับเขียนว่า หนึ่ง เราควรพูดคำไหน สอง เราควรทำยังไงนะครับสามเราควรส่งคนไปซื้อสินค้ายังไงนะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวป๋าวีจะมีสอนโดยละเอียดอีกทีนึงนะครับให้กดติดตามช่องป๋าวีไว้ก่อนนะครับและอย่าลืมเข้าไปจอยกลุ่มพรานล่าคลิกของป๋าวีนะครับสำหรับสูตรของคนที่ไม่มีเวลาหรือทำงานประจำนะครับผมป๋าวีแนะนำดังนี้ครับเวลาเราเลิกงานนะครับหลังจากห้าโมงเย็นหรือหกโมงเย็นนะครับเราสละเวลามาถ่ายทำวิดีโอแล้วก็ตัดต่อครับโดยการตัดต่อนะครับป๋าวีแนะนำให้ตัดต่อตอนกลางคืนครับส่วนการถ่ายทำนะครับป๋าวีแนะนำให้ถ่ายตอนเช้านะครับอาจจะเป็นช่วงเจ็ดโมงถึงแปดโมงเช้านะครับช่วงที่ก่อนเข้างานนะครับหรือว่าจะเป็นช่วงห้าโมงเย็นถึงประมาณหกโมงเย็นนะครับที่ยังมีแสงอยู่นะครับหรือถ้าเกิดใครถ่ายในบ้านก็หาซื้อไฟสตูดิโอมาใช้นะครับผมอ่ะสำหรับป๋าวีเนี่ยถ่ายข้างนอกบ้านเป็นประจำนะครับป๋าวีก็จะใช้เวลาช่วงหลังเลิกงานคือช่วง สิบเจ็ดถึงสิบแปด น.เนี่ยซึ่งยังมีแสงอยู่นะครับก็ยังทำให้ป๋าวีถ่ายได้นะครับหรือถ้าเกิดตอนเช้าๆนะครับป๋าวีจะใช้ช่วงเวลาเจ็ดโมงถึงแปดโมงก่อนเข้างานเนี่ยมาถ่ายทำครับเห็นไหมครับการแบ่งเวลาเนี่ยมันสำคัญครับผมแต่ป๋าวีมีสูตรนะครับใช้ หนึ่ง สอง สาม ครับผมหนึ่งคือการเขียนสคริปต์ครับผมเราค้นหาข้อมูลทั้งหมดนะครับใช้เวลาก่อนนอนนะครับหนึ่งชั่วโมงนะครับเขียนข้อมูลไปเลยนะครับว่าเราจะถ่ายทำอะไรมีสคริปต์ในการพูดยังไงมีการดำเนินเรื่องยังไงนะครับผมแล้วก็มีสินค้าอะไรมีข้อมูลสินค้าอะไรเรา list ไว้ให้หมดเลยนะครับส่วนสองนะครับนั่นคือใช้เวลาช่วงเช้าหรือช่วงเย็นนะครับในการถ่ายทำวิดีโอก่อนที่แสงจะหมดสำหรับคนใช้แสงธรรมชาติแต่ถ้าเกิดคนใช้แสงสตูดิโอก็สามารถเปิดไฟได้เลยนะครับผมสองนี่คือสองชั่วโมงครับผมในการถ่ายทำวิดีโอที่สามครับสามก็คือสามวิดีโอต่อวันครับผมนี่ครับหนึ่งครับหนึ่งชั่วโมงก่อนนอนนะครับสองนะครับสองชั่วโมงเช้าเย็นในการถ่ายวิดีโอครับส่วนสามนะครับก็คือทำวันละสามคลิปครับแต่ถ้าเกิดใครทำได้มากกว่านี้ก็แนะนำให้ทำเลยนะครับอย่างวิดีโอนี้ป๋าวีก็ถ่ายทำตอนหลังเลิกงานครับผมตอนนี้ก็อยู่ช่วงประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาทีแล้วนะครับแต่ก็ยังมีแสงอยู่ครับจะทำให้ป๋าวียังถ่ายทำได้อยู่นะครับเรื่องแสงเนี่ยเลือกได้สองแสงครับคือแสงธรรมชาติกับแสงสตูดิโอนะครับเดี๋ยววันหลังจะมาสอนทำแสงสตูดิโอนะครับการ set up ไฟนะครับการใช้โคมไฟแบบไหนนะครับเดี๋ยวป๋าวีจะมาสอนนะครับอย่าลืมกดติดตามป๋าวีไว้ก่อนนะครับแล้วกดเข้ากลุ่มพานล่าคลิกกันด้วยนะครับคลิกไปที่โปรไฟล์แล้วกดเข้ากลุ่มกันได้เลยนะครับสำหรับใครที่อยากเริ่มต้นหาเงินผ่าน TikTok หรือเป็น TikTok Shop Creator หรือที่เรียกง่ายๆว่าทำ TikTok Affiliate นะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการแบ่งเวลาครับจำสูตรของป๋าวีได้ใช่ไหมครับหนึ่ง สอง และ สาม ครับผมหวังว่าเพื่อนๆคงจะได้ประโยชน์นะครับและเมื่อเพื่อนๆดูวิดีโอนี้จบแล้วใครที่ตัดสินใจว่าจะทำ TikTok Affiliate เพื่อหารายได้ผ่าน TikTok นะครับรบกวนคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับผมแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ